เรียกว่าสลัดลุคเจ้าหญิงวงการบันเทิงไปเลยสำหรับนางเอกสาวแอน ทองประสมที่ตกปากรับคำเล่นหนังฟอร์มใหญ่เรื่องบัวผันฟันยับ ประกบคู่พระเอกรุ่นน้องกลัฟ คณาวุฒิโดยมียอร์ช ฤกษ์ชัยเป็นโปรดิวเซอร์งานนี้สาวแอนถึงกับออกปากว่าฉีกบทบาทแล้วก็ท้าทาย อาจจะลบภาพเจ้าหญิงวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ และขอส่งมอบตำแหน่งนี้ต่อให้สาวญาญ่า เพราะเธอเหมาะสมในทุกด้าน ส่วนตัวเองเนี่ยขอเป็นตำนาน ยันยังสามารถเล่นละครได้อีกไม่นาน เพราะวัยอาจจะเลยแล้ว ผันตัวเป็นผู้จัดอย่างเดียวแทนค่ะ
หนังเรื่องนี้จะลบความเป็นเจ้าหญิงของวงการของแอนไปเลย ลบภาพนั้นไปเลยต้องแต่งตั้งคนใหม่แล้วล่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างฉีกอะฉีกอะอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่เคยได้ยินแอนพูด ไม่เคยเห็นแอนทำแอนจะมอบให้ญาญ่าละ
อันนี้ว่าจะจัดประกวดใหม่
ไม่ประกวดเลยส่งให้คนนี้ต่อเลยค่ะแอนแค่แค่รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องที่แบบฉีกกรอบเดิมๆของเราอะแล้วก็ มันเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต่อให้มันจะไม่ได้มีเส้นเรื่องที่แบบโอ้โหจะต้องมีแบบปมอะไรเยอะแยะแต่มันเป็นละครที่ให้ความสุขนี่คือคุณค่าอย่างหนึ่งของการให้คนดูนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราแบบสนุกอยากทำบทแบบนี้แอนเชื่อว่าในวัยคนสี่สิบกว่าอย่างแอนคงไม่มีโอกาสได้ทำแอนโชคดีที่ว่าแอนเกิดมาในยุคที่เจนเก่ายังอยู่และเจนใหม่ก็เข้ามาอย่างรวดเร็วมาเลยเกิด combination แบบเขาเรียกเกิดส่วนผสมที่ลงตัวคือ วัยอย่างเราสามารถไปอยู่กับรุ่นน้องได้แล้วก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ไม่ได้ว่าต้องยัดเยียดอะไรที่มันแบบ sweet มากแต่มันแบบมันสนุกด้วยเส้นเรื่องของมันแอนโชคดีว่าคนตอนนี้ค่อนข้างเปิดใจนะทุกคนจะไม่มีกรอบอะไรที่แบบเราเคยสำเร็จหรือเคยอยากเห็นเราในอีกมุมมองหนึ่งพอมาวันนี้เราไปทำอะไรที่ตีลังกาอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบเฮ้ยรับไม่ได้เธอมีสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยเหรอแอนว่าเขาเข้าใจในความเป็นมนุษย์มากขึ้นเราไม่ได้อยู่ในโลกของความฝันอีกแล้วอะมันไม่มีอะไรที่มันถาวรอยู่แล้วอะเราอยู่มาแบบโหยกี่สามสิบปีแล้วอะเราเห็นทุกทุกวงเวียนของมันแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าวันหนึ่งเขาจะบอกเฮ้ยพี่แอนพี่แอนนึกสนุกอยากไปให้อีกคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเด็กคนนั้นน่ะเป็นเด็กที่สามารถเป็นไอดอลในด้านที่ดีของใครได้คุณให้เขาไปเลยเขาแบบคือไม่มีปัญหาเราเองเราแบบเรารู้สึกว่า ทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันเป็นอะไรก็ได้อะญาญ่าน่ารักไงจิตใจดีแล้วเขาก็ทำแต่สิ่งดีๆแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานอันนี้เราตัดสินส่วนตัวนะ เพราะว่าเจอเขาบ่อยก็เลยเห็นเขาในในทุกด้านจริงๆมันก็มีหลายคนที่เหมาะนะแต่แอนแค่ไม่ได้ไปใกล้ชิดกับเด็กๆเหล่านั้นไงแต่ย่าแอนเจอบ่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะย่าไม่กล้ารับหรอกแอนก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> มอบให้แต่แอนก็ยังเป็นตำนานในปีนั้นอยู่ไง ก็ไม่ได้หายไปไหนวงการผู้จัด ก็อยากเป็นผู้จัดอยากเป็นที่ยอมรับในอีกอาชีพหนึ่งก็แค่นั้น
พี่แอนพูดเหมือนว่าเหมือนอยากจะหันไปโฟกัสเบื้องหลังมากขึ้น
ไม่อะค่ะแอนแอนเป็นเด็กที่เกิดมาอยู่ตรงนี้แล้วอะเพราะฉะนั้นแอนก็คงยึดอาชีพนักแสดงที่เล่นไปตามวัยของตัวเองที่เหมาะสมไปอีกเส้นหนึ่งส่วนอีกเส้นหนึ่งก็แอนก็สามารถเป็นผู้จัดของแอนไปด้วยได้
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight ที่ช่อง True Insight ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight และช่องทางอื่น ๆ ด้วยนะคะ เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ